สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ PK News นะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของโควิดนะครับ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะครับ ว่าปัจจุบันนะครับมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับ หายป่วยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ ไปแล้วครับ let's go โอเคครับสำหรับข้อมูลนะครับ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่ายอดพุ่งขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วผมอ่านตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ ผ่านมาวันนี้ก็คือวันที่ 9 ซึ่งวันที่ 8 เนี่ยผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาอัปเดตนะครับ ก็เลยขอยกมาเป็นวันที่ 9 เลยนะครับ ซึ่งวันที่ 9 นี้บอกได้เลยว่ายอดพุ่ง ไปถึง 9,000 แล้ว 8,000 ถึง 9,000 แล้วนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับไอเชื้อโควิดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ ครับสำหรับวันที่ 9 นะครับ กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้นี่ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 8,998 รายนะครับ ซึ่ง 8,998 รายนี้ยังไม่รวมกับคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรวมเพิ่มขึ้นมาอีก 287 รายนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าบวกกันนะครับระหว่างผู้ติดเชื้อรายใหม่กับคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับ จะอยู่ที่ 9,276 รายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง 9,276 รายนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของผู้ติดเชื้อนะครับสะสมทั้งหมดนะครับทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันนี้ก็คือวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เนี้ยนะครับ ซึ่งเป็นรอบที่ 3 เนี่ยนะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สะสมมีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ 317,506 รายนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 317,506 รายนะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่า สถานการณ์โควิดนะครับ ระบาดไปทั่วทุกหย่อมย่าแล้วนะครับ ไม่ว่าทุกๆจังหวัดนะครับ 77 จังหวัดนะครับ มีทุกจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่ายังเป็นพื้นที่เสี่ยง พื้นที่เสี่ยงต่ำน้อย พื้นที่เสี่ยงมาก แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในความ ควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีผู้ป่วยแล้วนะครับเราต้องมีผู้หายป่วยเท่าไหร่กี่คนนะครับ ปัจจุบันนะครับวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เนี้ยนะครับได้รับข้อมูลมาบอกว่ามีผู้หายป่วยนะครับในวันนี้นะครับ 3,928 รายนะครับ 3,928 รายนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานแพทย์ทั่วประเทศนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ผู้ป่วยหายที่สะสมนะครับ ผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านนะครับสะสมไปทั้งหมด 212,651 รายนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับที่หายป่วยนะครับถ้า ลบกับ ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ 317,506 รายเนี่ยนะครับถ้ามาลบกับ 212,651 รายนี้ก็ถือว่าเหลืออยู่แสนกว่าคนก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อมานะครับมาดู ผู้เสียชีวิตนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตสะสมนะครับทั้งหมดของวันที่ 9 นะครับก็คือ 72 รายนะครับก็คือผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 9 เมษายน9 กรกฎาคม 2564 เนี้ยนะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่ 72 รายแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้รับรายงานเข้ามานะครับว่า มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้มาทำการอัปเดตข้อมูลสถานการณ์โควิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ อาการกันบ้างนะครับว่าอาการเบื้องต้นนะครับว่า ท่านป่วยเป็นโควิดหรือว่าป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าเป็นปวดหัวตัวร้อนธรรมดาเนื่องจากการทำงานหนักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ไปทำอัปเดตสถานการณ์โควิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ติดโควิดหรือว่าอาการ แตกต่างกันยังไงกับคนที่ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ธรรมดานะครับ ส่วนในเรื่องของการ อาการนะครับก็คือสำหรับท่านไหนที่ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยนะครับกินยาก็หายนะครับกินยาก็หาย แล้วก็กินยาเสร็จแล้วก็ต้องพักผ่อนทานยาให้เยอะๆนะครับแล้วก็ ใช้ มาตรการโควิดนะครับก็คืออยู่ห่างกันนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยถ้าไปในที่ชุมชนนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับที่สำคัญก็คือ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ 10-14 วันนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ work from home นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดเราไปทำงานที่คนเยอะๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดได้นะครับแล้วก็อยากให้เป็นการ work from home มากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าตัวเองอยู่บ้านนะครับก็ ถ้าคิดว่าตัวเองปวดหัวตัวร้อนแล้วก็เป็นไข้เนี่ยนะครับช่วงนั้นก็ให้งดการใช้ของร่วมกันไปก่อนนะครับก็จะดีมากนะครับโอเคต่อมานะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีอาการดังต่อไปนี้นะครับคิดว่าตัวเองติดโควิดแน่นอนนะครับก็ จะมีอาการประมาณว่าปวดหัวนะครับปวดหัวก็คือหนักหัวไปหมดเลยนะครับหนักส่วนหัวส่วนขมับนะครับลามมาถึงคอตรงนี้ปวดคอไปด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับปวดคอเสร็จแล้วมีอาการมีน้ำมูกไหลนะครับปวดหัวตัวร้อนเจ็บคอมีน้ำมูกไหล นะครับตัวนี้นะครับให้ท่านนะครับสังเกตการตัวเองนะครับแล้วก็กักตัว14วัน นะครับว่าอาการที่ท่านเจออยู่นั้นนะครับเป็นอาการอะไรแล้วก็อย่าเพิ่งไปที่มีชุมชนหรือว่าอย่าไปเข้าร่วมสังคมหรือว่าชุมชนเยอะๆนะครับก็ให้เก็บ ตัวเองนะครับอยู่บ้านหรือว่า work from home ไปก่อนนะครับแล้วก็เฝ้าดูอาการนะครับโดยเฉพาะท่านไหนที่อยู่ในส่วนของ เขาเรียกว่า กลุ่มเสี่ยงหรือว่าสถานที่เสี่ยงหรือว่าจังหวัดเสี่ยงอะไรเงี้ยนะครับที่มีเขาประกาศออกมาแล้วว่ามีจังหวัดไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจังหวัดไหนที่เสี่ยงต่ำจังหวัดไหนที่อยู่ในความควบคุมดูแลอะไรเงี้ยนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเยอะๆนะครับก็ให้ท่านดูอาการก่อนนะครับแล้วก็กักตัว14วันเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านและก็คนทั้งประเทศนะครับ โอเค นะครับก็สำหรับผมนะครับมิสเตอร์ PK นะครับกับ PK News นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะครับโควิด -19 นะครับก็ที่ได้อัปเดตข้อมูลมาเพื่อจะให้ผมได้นำมาวิเคราะห์แล้วก็มาบอกต่อให้กับท่านผู้ชมในรายการ PK News ในวันนี้นะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมอยู่ทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์ PK พิทยากิรันทม จาก Pk House Studio กับรายการ PK News นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay. Yeah.